สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปิ่นอุมาพยากรณ์พรหมญาณนะคะ เหมือนอย่างคลิปที่แล้วเลยค่ะที่ปิ่นบอกไปนะคะว่าปิ่นเพิ่งจะได้เปิดช่อง YouTube อย่างเป็นทางการนะคะ ทางด้านการดูดวงนะคะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะคอนเทนต์ของเราก็คือเราจะมาดูดวงให้กันนะคะว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ คนที่เกิดแต่ละเดือนเนี่ยนะคะ จะมีดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินและความรักนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันในแต่ละเดือนนะคะ รบกวนกดติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ขอบพระคุณมากค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เกิดเดือนพฤศจิกายนนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ทางด้านการงาน การเงิน แล้วก็ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนที่จะไปดูดวงกันนะคะ ก็รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะ ว่าคลิปใหม่ของเรามาแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ ข้าพเจ้าขออัญเชิญอาราธนาบารมีของครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ มาสถิตอยู่ณเบื้องอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะคะ เพื่อที่จะเป็นการชี้แนะแนวทางในการตรวจดวงชะตาในครั้งนี้นะคะ ให้อย่างถูกต้องแล้วก็มีความแม่นยำ และหากมีปัญหาใดก็ตามแต่ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ขอให้ได้หนทางการแก้ไขและก็ได้ชี้แนะแนวทางของการใช้ชีวิตที่ถูกต้องที่ถูกที่ควรให้ด้วยได้เช่นเดียวกันนะคะ ขอบคุณค่ะ และหากเกิดมีแสงสว่างจากบุญใดก็ตามแต่นะคะ ที่เกิดขึ้นจากการดูดวงในครั้งนี้นะคะ ก็ขอน้อมถวายให้แด่ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณเลยค่ะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูกันนี่เป็นการอ่านไพ่แบบ general reading นะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นการอ่านโดยคร่าวๆดวงส่วนใหญ่นะคะ ก็อาจจะมีตรงและอาจจะไม่อาจจะไม่ตรงกับใครบางคนก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่ามันมีหลายเหตุหลายปัจจัยมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิด รวมไปจนถึงอายุอะไรหลายๆอย่าง และรวมไปจนถึงเวรกรรมของแต่ละคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันในเริ่มจากเรื่องของการงานก่อนเลยละกันนะคะพระนารายณ์ทรงสุบรรณ พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ พระนารายณ์ออกคู่เลยนะคะ ต่อไปใบสุดท้าย พระพรหมฤาษี โอ้โห หนึ่งเลยนะคะ การงานของคุณในปีหน้านี้เนี่ย โห มีความเก่งกาจรอบตัว ติดอาวุธรอบตัวเหลือเกิน และคุณไม่ได้เดินเพียงลำพังค่ะ คุณจะได้ทำงานคู่กับคนเก่งที่เก่งพอตัว พอๆกันมาช่วยกันนะคะ ด้วยเงื่อนไขและผลประโยชน์ที่ คุยกันแล้วว่าต้องกันนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ คนเก่งอ่ะมาเจอกับคนเก่งด้วยกันเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้แบบว่าการงานเนี่ยค่ะ ประสบความสำเร็จแบบรวดเร็ว และมีความบ้าบิ่น ในการที่จะแบบว่าลงมือทำอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับการงานด้วยเช่นเดียวกันค่ะ มีความทะเยอทะยานมาก แล้วก็อยากที่จะประสบความสำเร็จมากเหลือเกิน และคุณเองเนี่ยค่ะ ก็สามารถทำงานได้หลากหลาย เอ่อ รูปแบบด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คือไม่ได้จำกัดแค่ว่าคุณจะทำงานได้แค่หน้าเดียว แต่กลับกลายเป็นว่า ไม่ว่าใครจะจับคุณไปอยู่ในตำแหน่งไหน หรือว่าหน้าที่อะไร คุณสามารถทำได้หมดจริงๆ ดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ก็คืออาจจะมีการที่ เอ่อ การงานเนี่ยค่ะ จะมีการขึ้นขึ้นลงลงติดปัญหาขลุกขลัก ให้คอยแก้ไขอยู่ตลอดเวลาก็จริง แต่คุณไม่ได้ทำเพียงคนเดียวนะคะ คืออย่างที่บอกไปนะคะว่าจะมีคนเก่ง ถ้าได้ทำคู่กันแล้ว แล้วก็จะพากันไปเจริญรุ่งเรืองมากๆเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณควรที่จะต้องใช้ความสุขุมรอบคอบในการทำงานให้มากด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าคุณได้เพื่อนหรือบริวารที่รู้ใจนะ มาช่วยกันทำงานนะ อย่างที่บอกไปค่ะ จะโดดเด่นและสร้างผลงานที่ดีมากๆ ให้ระวังในเรื่องของการถูกใส่ร้ายป้ายสีในเรื่องของปัญหา เอ่อ การทำงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ พอเวลาคุณ ทำงานไปเรื่อยๆ เจอปัญหาและอุปสรรคมากมายนานาประการแล้วเนี่ย คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณอยากพัก อยากจะ หลีกหนีไปจากปัญหาที่ พบเจออยู่มากเหลือเกินเนี้ยค่ะ คุณสามารถที่จะไปพักได้นะคะ แต่อย่าพักนานเกินไป เพราะถ้าเกิดว่าพักนานเกินไป มันจะทำให้ไฟในตัวของคุณนะคะ หมดไป ความทะเยอทะยานที่อยากจะประสบความสำเร็จในช่วงแรกเนี่ย มันจะหายไปกว่าครึ่ง และกว่าที่จะรีบูตกลับคืนมาได้เนี่ย มันยากเหลือเกิน ดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ควรที่จะหันกลับมาดูแลใจตัวเองให้มากขึ้น ปล่อยวางในบางเรื่อง พักได้บ้าง แต่ควรกลับมารีบูตตัวเองให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ และใดๆก็ตามแต่นะคะ ถ้าคุณมุ่งมั่นน่ะ คุณจะประสบความสำเร็จ แบบรวดเร็ว แล้วก็ประสบความสำเร็จแบบมากๆ แต่ทีนี้เนี่ยนะคะ ในเรื่องของความสำเร็จอะไรพวกเนี้ย ถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในระดับเบื้องบนหรือว่าเบื้องสูงแล้วเนี่ยค่ะ จะต้องมีการบริหารจัดการทางด้านคน มีบริวารมากมาย ต้องปกครองบริวารมาก คุณเนี่ยจะได้ดีหรือจะเสียก็เพราะบริวารด้วยเช่นเดียวกัน อย่างที่บอกไปนะคะ ถ้าคุณได้บริวารดีระดับที่แบบว่ามีความเก่งกาจเหมือนกัน มันจะพากันไปสำเร็จ แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้บริวารที่ไม่ดี มันก็จะทำให้คุณต้องเหนื่อยกับการที่ต้องดูแลบริวารนะคะ และอีกอย่างยิ่งคุณมีบริวารมากเท่าไหร่ ในเรื่องของการปกครองแบบยุติธรรมเนี่ยค่ะ จำเป็นมากๆสำหรับคุณ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย คุณจะเกิดคำครหาข้อติฉินนินทาที่ว่าคุณลำเอียงในเรื่องของการบริหารจัดการคนแน่นอนนะคะ หลีกหนีไม่ได้เลย ดังนั้นก็ควรที่จะต้องใช้ ในเรื่องของการ เอ่อ บริหารจัดการคน คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วล่ะค่ะ แล้วคุณสามารถจัดการได้เป็นอย่างดีและมีความเป็นผู้นำที่สูงมาก ดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ก็ทำไปนะคะ ตามนี้ด้วยความสุขุมและรอบคอบนะคะ อย่าใจร้อน และสุดท้ายนะคะ ในเรื่องของการงานของคุณเองเนี่ยค่ะ ก็จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี เป็นผู้ใหญ่ที่เขาให้ความเมตตาและเอ็นดูคุณมาโดยตลอดนะคะ ต่อให้คุณมีปัญหาอะไรก็ตามแต่เขาพร้อมและยินดีที่จะช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในเรื่องของการงานบอกได้เลยนะคะว่ามีโชคดีในเรื่องของหน้าที่การงานมาก เพราะว่าจะได้รับการเนี่ยแหละ support หรือว่าโปรโมทสนับสนุนจากเจ้านาย รวมไปจนถึงถ้าคุณดูแลในเรื่องของบริวารได้เป็นอย่างดีแล้ว แล้วก็เพื่อนร่วมงาน รวมไปจนถึง เอ่อ ผู้บังคับบัญชานะคะ จะให้ความเอ็นดูคุณเป็นพิเศษเลยค่ะ ขอให้คุณเนี่ยค่ะรู้จักรักษามิตรภาพ ในที่ทำงานเอาไว้นะคะ ความโอบอ้อมอารีของคุณเนี่ยแหละค่ะ มันจะช่วยหนุนนำทำให้ชีวิตการทำงานของคุณราบรื่นและประสบความสำเร็จอย่างมั่นคงมากๆค่ะ โอ้ยดีจังเลย อ่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูในเรื่องของการเงินกันดีกว่า พระเกศมงคล ว้าว ขอให้ดีทุกใบนะ พระนารายณ์บำทมศิลป์มาอีกแล้ว และ พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ ต้องบอกเลยนะคะว่าในเรื่องของการเงินของคุณน่ะ ถ้าคุณได้มันมาแบบสุจริต ได้มันมาอย่างถูกต้อง การเงินของคุณจะดีมาก จะมีความก้าวหน้าในทุกๆด้าน จะมีโชคทางด้านการเงินเป็นอย่างดี เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ของคุณไม่ใช่ธรรมดานะคะ บอกเลย ท่านสูงมาก เนาะ การเงินเนี่ยค่ะ คือแน่นอนนะคะว่ามันมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเอง และสติปัญญาความรู้ความสามารถของตัวคุณเอง แต่ถ้าหากคุณไม่มีบุญบารมีมาคอยเสริม เรื่องของการเงินมันก็จะไปได้ไม่ค่อย ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นักนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ขอให้คุณเนี่ยค่ะ สวดมนต์ หมั่นสวดมนต์ ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ เป็น เป็นนิดแล้ว แล้วก็มันจะช่วย เขาจะยิ่งทำให้ เอ่อ ดลบันดาล ทำให้คุณเนี่ยค่ะ ประสบความสำเร็จและได้ และได้เงินมาจากทุกทิศทุกทางนะคะ จากการทำงานของคุณเองเนี่ยแหละ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่า พอเวลาคุณได้พรนั้นมาแล้วอะ ขอให้คุณรู้จักแล้วก็เห็นค่า ไม่ใช่ว่ารับเงินมาเสร็จปุ๊บก็อ่ะใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไป เก็บเงินไม่อยู่ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะคะ ควรที่จะแบ่งเอาไว้เก็บด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะเท่าที่ดูแล้วเนี่ยค่ะ ไพ่ยังบ่งบอกอีกว่าการเงินของคุณเนี่ยค่ะ จะมีการผันผวน มีการแบบเข้าออกค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะคะ พูดง่ายๆ เข้ามือซ้ายแล้วออกมือขวาเลย นั่นคือการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยด้วยส่วนหนึ่ง ดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะ การเงินที่ได้มาได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วเนี่ยค่ะ ให้เก็บเอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนหนึ่ง อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากจนเกินไป เพราะมันจะทำให้คุณไม่เหลือเก็บเอาได้นะคะ ขอเปิดอีกใบหนึ่ง อืม และสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ คุณก็จะต้องมานั่งทำงานใหม่ เพื่อที่จะ make money ไปอีกนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยต้องเหน็ดเหนื่อยทั้งแรงกายแล้วก็แรงใจ แต่อย่างที่บอกไปนะคะว่า หยาดเหงื่อไม่เคยทรยศใครจริงๆค่ะ คุณ ถ้าคุณได้แบบใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถและเหน็ดเหนื่อยทั้งแรงกายแรงใจแล้วเนี่ยค่ะ ผลตอบรับที่ได้กลับมาเนี่ย มันจะดีเกินคาดมากๆ ซึ่งมันก็จะวนเข้าลูปเดิมนะคะว่าถ้าคุณไม่เก็บและคุณไม่ทำความดีต่อเนื่องแล้ว แล้วก็มันจะส่งผลทำให้การเงินของคุณเนี่ยค่ะ เข้ามาแล้วก็ออกไปเลยทันที เก็บไม่อยู่ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะคะ แนะนำให้หมั่นทำบุญสวดมนต์และนั่งสมาธิ การสวดมนต์เป็นการทำบุญที่ไม่ต้องเสียทรัพย์ใดๆค่ะ แต่ได้อานิสงส์สูงมาก และยิ่งคุณสวด และยิ่งคุณนั่งสมาธิมากขึ้นเท่าไหร่ บารมีของคุณจะยิ่งสูงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ มันจะส่งผลทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จทางด้านการงานอย่างรวดเร็ว และส่งผลทำให้มีเงินเนี่ยค่ะเข้ามาแบบเกินคาด ได้ผลตอบแทนที่ดีเกินคาดมากๆเลยค่ะ โอ้ โอเค ต่อไปนะคะ ก็มาดูในเรื่องของความรักกัน ได้พระพรหมฤาษี เทพธิดาแมงป่อง และสุดท้าย พระศิวะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับปีหน้านะคะ ความรักของคนที่เกิดเดือนพฤศจิกายนเนี่ยค่ะ ยังไม่หวือหวา ยังไม่ใช่ช่วงที่จะมีความรัก อ่า สำหรับคนโสดนะคะ ก็ จะต้องแบบโสดไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าคุณน่ะกลัว กลัวว่าที่ กลัวว่าจะ อืม ผิดหวัง เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีความรักที่ไม่สมหวังมานะคะ แล้วทำให้คุณเนี่ยเกิดความหวาดระแวงเกิดขึ้น ไม่อยากที่จะมีรักใหม่ ไม่อยากที่จะต้องเริ่มต้นใหม่กับใคร กลัวว่าจะต้องเจ็บซ้ำลงไปอีก ดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ในการเลือกความรักของคุณตรงนี้เนี่ยค่ะ คุณเลยใช้เหตุผลสูงมากๆกับการเลือกคู่ครองคนรักนะคะ ทำให้ คุณน่ะ เอ่อ พูดง่ายๆอะค่ะ เรื่องความรักก็จะเงียบและซบเซา เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ เจอกับความผิดหวังมาก่อน มีบาดแผลลึกๆในใจ มันส่งผลทำให้คุณแบบไม่กล้าเริ่มต้นความรักใหม่กับใคร เป็นเรื่องยากมากนะคะ และถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาแล้ว แล้วก็ คนคนนั้นเนี่ยค่ะ ก็จะ เป็นคนที่เอาใจยากนะคะ คือ ยิ่งทำให้เราเนี่ยค่ะ รู้สึกระแวงรุนแรงขึ้นไปอีก เออ เป็นคนที่เข้าใจยากไม่พอนะคะ ยังเป็นคนที่มีความผันผวนทางด้านอารมณ์ค่อนข้างที่จะสูงมากด้วยเช่นเดียวกัน แต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้ว ความรักก็จะอบอุ่น คุยกันด้วยเหตุด้วยผล แต่ตัวคุณเองนั่นแหละที่หวาดระแวงไปเอง กลัวว่าเขาจะไปมีคนอื่น แค่อย่าหวาดระแวงมากจนเกินไป อาจจะมีความผันผวนในเรื่องคู่รักอาจจะมีความผันผวนในเรื่องของอารมณ์ ที่แบบอยู่ๆก็รุนแรง อยู่ๆก็เงียบสงบเยือกเย็นขึ้นมาบ้าง แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นที่จะต้องเลิกลากันแต่อย่างใดค่ะ โอเคค่ะ ก็ครบจบถ้วนทุกกระบวนการทุกเรื่องแล้วเนาะ สำหรับคนที่เกิดเดือนพฤศจิกายนไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินและความรัก ก่อนที่จะจากลากันไปในครั้งนี้นะคะ ก็คงจะต้องรบกวนขอให้ เอ่อ กดติดตาม กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะว่าคลิปใหม่ของช่องปิ่นอุมาพยากรณ์มาแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการทำนายทายทักครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ